เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สามนะคะของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเราจะมาตามกันต่อในประเด็นร้อนแล้วค่ะกับการกลับมาเคลื่อนไหวนะคะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอีกครั้งหนึ่งใน Twitter นะคะหลังจากที่เงียบหายกันไปนานหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะโดยใน Twitter ของพันตำรวจโททักษิณวันนี้นะคะได้ระบุเอาไว้ว่าขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของการช่วยชีวิตคนงานทำเหมืองสามสิบสามคนของรัฐบาลชิลีความห่วงใยต่อชีวิตราษฎรคือสปิริตของความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงถือว่าเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและความสามัคคีนี่คือความแตกต่างหนึ่งของการเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงกับการเป็นเผด็จการอยู่ที่ความห่วงใยในชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนที่เล่าให้ฟังเพราะอยากเห็นผู้นำไทยได้ให้คุณค่าต่อชีวิตของคนไทยและอยากเห็นผู้นำไทยได้พูดถึงและจริงใจต่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยที่จะนำไปสู่ความปรองดองอย่างแท้จริงของคนในชาติ พันตำรวจโททักษิณได้ระบุเอาไว้ในทวิตเตอร์อีกนะคะว่าผมคิดว่าประธานาธิบดีชิลีได้รับความนิยมทางการเมืองขึ้นมากจากการทุ่มเทช่วยชีวิตคนทำเหมืองในครั้งนี้ทั้งในต่างประเทศโดยที่เขาไม่ต้องเอาการเมืองมานำเพียงแต่มีใจที่ห่วงใยชีวิตของประชาชนของเขาในฐานะผู้นำประเทศเป็นประชาธิปไตยจริงๆจึงทุ่มเทช่วยเหลือพูดมาทั้งหมดก็ขอฝากเป็นข้อคิดให้นายกรัฐมนตรีที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้งในระบอบรัฐสภานั้นได้คิดว่าท่านเห็นด้วยไหมกับการสร้างความปรองดองเพื่อให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวมีเสียเดียวคือสีแห่งความเป็นไทยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสำคัญที่ใจครับ พันตำรวจโททักษิณกล่าวอีกนะคะว่าผู้นำนั้นต้องกล้าได้ข่าว ว่าภรรยาของนายอภิสิทธิ์นะคะ เป็นห่วงพิสิทธิ์นายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณก็บอกว่าผมก็เคยโดนมาแล้วแต่เกิดจากการแย่งชิงอำนาจแต่ไม่ใช่ความโกรธแค้นการสร้างความปรองดองจะเป็นเกราะคุ้มกันที่ดีเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างการเป็นฮีโร่กับการเป็นมหาโหดบางนิดเดียวครับ สุดแล้วแต่ใครจะเลือกเดิน ก่อนจบผมขอฝากเตือนทุกฝ่ายอีกครั้งว่าความรุนแรงไม่ใช่วิสัยของคนไทยผมขอประณามทุกฝ่ายที่ใช้ความรุนแรงทุกคนมีกรรมต้องชดใช้อย่าไปสร้างกรรมครับ ก็ดูเหมือนนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นจะกลับมาเดินเครื่องกันอย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจโททักษิณนั้นก็เพิ่งจะวิดีโอลิงก์ไปที่พรรคเพื่อไทยก็เป็นการสะท้อนนะคะเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงของพรรคเพื่อไทยค่ะ ตามรายงานข่าวของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ระบุเอาไว้ค่ะว่าการตัดสินใจของพันตำรวจโททักษิณที่วิดีโอลิงก์มานะคะก็เพื่อต้องการที่จะเบรกการโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากพันตำรวจโททักษิณนั้นได้วิเคราะห์การเมืองอย่างชัดเจนว่าชัยชนะจากการเลือกตั้งสมัยหน้านั้นจะเป็นหนทางเดียวที่จะเดินทางกลับประเทศได้ พันตำรวจโททักษิณจึงตัดสินใจที่จะนำทัพสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยตัวเองโดยจะเป็นการประกาศสงครามเป็นครั้งสุดท้ายจึงมีการเดินหน้าอย่างเต็มที่และยังประกาศจะนำทีมเศรษฐกิจเองด้วยการคิดนโยบายด้านเศรษฐกิจเองอีกด้วย ตามรายงานข่าวนะคะแจ้งอีกค่ะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นจะเริ่มต้นด้วยการปรับโครงการทุกอย่างของพรรคเข้าสู่การเลือกตั้งและหลังจากปิดสมัยประชุมสภาพรรคเพื่อไทยจะลงหาเสียงปูพรมทั่วประเทศทำพื้นที่เลือกตั้งทันทีและพันตำรวจโททักษิณนั้นก็จะวิดีโอลิงก์ผ่านไปยังทุกเวทีเช่นเดียวกันทั้งนี้ก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งพันตำรวจโททักษิณเองก็จะหาเสียงพบปะกับประชาชนค่ะผ่านทางการวิดีโอลิงก์อย่างต่อเนื่องนะคะและก็จะหยุดหลังจากมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วเพื่อไม่ให้ผิดข้อกฎหมาย สำหรับยุทธศาสตร์นะคะของพรรคเพื่อไทยก็คือการชนะการเลือกตั้งมาให้เกินครึ่งหนึ่งของสสในสภาโดยจะเพิ่มพื้นที่สสในกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีนครราชสีมาและภาคตะวันออกรวมทั้งเน้นปิดล้อมบุรีรัมย์เพื่อสกัดกั้นไม่ให้พรรคภูมิใจไทยนั้นออกมาทำพื้นที่ในภาคอีสานได้ ส่วนเรื่องนโยบายของพรรคที่จะใช้หาเสียงนั้นพันตำรวจโททักษิณกล่าวว่าไม่ต้องห่วงกำลังคิดอยู่จะเป็นนโยบายเน้นสร้างรายได้และเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งอย่างแน่นอนจึงขอให้สสอดทนรายงานข่าวยังแจ้งอีกนะคะว่าบุคคลที่เหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งที่จะถึงตามที่พันตำรวจโททักษิณนั้นได้ระบุเอาไว้ ก็ได้แก่พลเอกชวลิตยงใจยุทธร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณพันเอกอภิวัฒน์วิริยะชัยนายวีรพงษ์รามางกูลและพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะส่วนเรื่องนโยบายของพรรคที่จะใช้ในการหาเสียงนั้นพันตำรวจโททักษิณกล่าวว่าไม่ต้องห่วงนะคะกำลังคิดอยู่โดยจะเป็นนโยบายในการเน้นสร้างรายได้และก็เชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนก็ขอให้สสอดทน นายสุชาติธาดาดำรงเวชนะคะทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยกล่าวค่ะว่าที่ประชุมคณะทำงานด้านเศรษฐกิจได้หารือและลงมตินะคะถึงแนวทางในการออกนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่พรรคจะใช้ชูในการรณรงค์หาเสียงและถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลก็จะมีการเสนอนโยบายใหม่คือ หนึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท สอง ผู้ที่เรียนจบปริญญาตรีและเริ่มทำงานจะได้เงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและ สาม ข้าวเปลือกสีเป็นข้าวขาวนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งถ้าหากว่ามีการชูธงการหาเสียงในเรื่องเศรษฐกิจก็มีความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยนั้นจะติดต่อทาบทามให้นายวีรพงษ์รามางกูลเข้ามารับตำแหน่งผู้นำของพรรคเพื่อปูทางไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตามรายงานข่าวก็แจ้งด้วยนะคะว่าเงื่อนไขที่นายวีรพงษ์นั้นจะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองนั้นจะต้องนิ่งมากกว่านี้เพราะหากเสนอตัวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงบรรยากาศทางการเมืองที่เข้มข้นรุนแรงอาจจะทำให้ชื่อเสียงของนายวีรพงษ์ได้รับผลกระทบได้ในอนาคตอย่างไรก็ตามนายวีรพงษ์เองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยโดยทำหน้าที่ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อทีมเศรษฐกิจของพรรคซึ่งก็ถือว่าเป็นกุนซือในการให้ความเห็นทางด้านของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของพรรคควบคู่ไปกับนายโอฬารชัยประวัติค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นการเคลื่อนไหวกันแบบเป็นองคาพยพกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยนะคะภายใต้บทบาทการนำของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะและก็ภายใต้ความเชื่อมั่นค่ะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะถูกตัดสินยุบพรรคในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณปลอดประสบสุรัสวดีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อที่จะเติมเต็มในข้อมูลในเรื่องนี้กันนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก